เอางัดครับงัด สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจอจ๊อบดั้มซิ่งนะครับ เอาดันครับ ดันกันหน่อย โอ้ ลมต้นตีนเป็ดครับ อยู่กับ โกบิโก้ครับ SK 140 Super X ครับ โอ้ Super X Super XM นะรุ่นนี้ FXM ครับ อาร์มพิเศษ อาร์มยาวเลย อ๋อวิ่งงานทอยใกล้ๆครับ ติดตุ๊กตามิชลินมาด้วยครับ4ตัว วิ่งงานทอยใกล้ๆครับ เอา จัดอุ้มเต็มๆหน่อย มาพร้อมกับปุ้งกี5ฟันครับ 0.60 ลูกบาศก์เมตร เครื่องยนต์4สูบครับเทอร์โบคอมมาเร็วครับ DOCFR ลิตรมาได้95แรงม้าครับวัดรอบอยู่ที่ 2,000 รอบต่อนาที ถอยหน่อย วันนี้ตักคูสะครับ ใส่รถดำ วิ่งงานถอยใกล้ๆนะ นี่ชั่วโมงการทำงานน่าจะ16,000 17,000แล้วนะคันนี้ ช่วงล่างใบแท็ก70 เซนครับ เราเลิกข้างล่าง7ลูกครับข้างบนเป็นแคเรีย2ลูกครับ กาดข้างละตัว รุ่น XM นะจะมีการล้อนำนะ การล้อนำกันอ้าครับเวลาใช้งานไปนานๆนะ เดินเข้ามาตักคูสะครับ ใส่ดำ ย้อนแสงครับย้อนแสงหน่อย เสียงเครื่องนี่นิ่งกิ๊บนะ หลอดไฟ LED คันนี้แกะมือสองมานะราคา1.6 ล้านครับ 1,600,000 วิ่งด้วยกัน 2-3 คันครับ ลมแรงมากเลยนะ อากาศเริ่มหนาวแล้วครับเข้าสู่หน้าหนาวเป็นที่เรียบร้อย ดินสวยๆนะ ดินจะเป็นประมาณดินทรายนะ ดินร่วนผสมดินทรายครับ ราคาค่าเที่ยวก็200 220นะแล้วแต่ระยะทางนะ200 250นะ ค่าแมคโครตักเที่ยวละ100ครับ ถ้ามีในหน้าก็ในหน้า20 บาท ที่เหลือก็เป็นรถดำครับ วิ่งวันหนึ่งก็ได้ 15-20 เที่ยวนะ ก็อยู่ได้นะอยู่ได้ ไปเต็มแล้ว ตัก คูสะนะ เสียงคลางเบาๆครับ ปั๊ม K3V ครับ ตัวเดินแนฟเจสโก้ครับสำหรับโกเบ140นะ เครื่องยนต์มิตซูครับ DOCFR 4 สูบเทอร์โบ common rail ครับ น้ำหนักปฏิบัติการนี่ตีไปเลย14 ตัน ขึ้น10 ล้อหางปลานี่ น้ำหนักไม่เกินนะ10 ล้อหางปลานี่น้ำหนักก็ ไม่เกิน15 ตันครับ ส่งท้ายกับคันนี้ครับ ฮีโน่ซีดี500ตั้งรับนะ โอเคครับเรียบร้อยครับขอบคุณที่เข้ามารับชมครับฝากกดไลค์กดแชร์ช่องจอจ๊อบดั้มซิ่งไปด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับลาท่านผู้ชมไปแล้วครับสวัสดีครับ